สวนนงนุชนั้นกว้างใหญ่มหาศาลไพศาลมากนะ It's just a very huge place นะฮะผมผมยอมรับเลยว่าไม่มีทางที่จะเก็บรายละเอียดทุกอย่างได้หมดแน่นอนนะฮะเพราะมันเป็นสถานที่ที่ใหญ่โตมโหฬารมีเนื้อที่พันเจ็ดร้อยกว่าไร่นะฮะเพราะฉะนั้นก็คงจะถ่ายไว้ได้เท่าที่พอทำได้นะฮะอ่าโอเค This place is enormous นะ with one thousand seven hundred rais of area นะฮะอ่าโอเค ขออนุญาตขึ้นบันไดก่อน I'm mounting the stairs first นะตรงนี้มีบันไดที่ทำจากโลหะนะฮะอ่า This is not wooden stair นะโอเค it's metal stair นะฮะ This is stair มันต้องเติม s เนาะโอเค It is อ่าต้องใช้ they are sorry they are wooden stairs นะฮะ No, they are not wooden stairs. They are iron stair, iron or met- metal uh, stairs. แหมหายใจไม่ทันเลยผมเหนื่อยโอเค This is a walkway to the dinosaur park. อันนี้เป็นทางเดินไปสวนไดโนเสาร์นะฮะ ในสวนไดโนเสาร์จะมีรูปปั้นของสัตว์จำนวนมากนะฮะสัตว์ที่เป็นสัตว์ยุคปัจจุบันนะฮะ We shall see a lot of um, the sculptures of realistic animals of this age or the present age นะ We will see it in no time. เดี๋ยวสักพักจะได้เห็นนะฮะ คือต้องออกตัวก่อนว่าผมเนี่ยเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งเมื่อ หก เดือนที่แล้ว I came here six months ago นะฮะก่อนที่ผมจะไปบวช before I uh, went to the enter the monkhood นะ went for the ordination นะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมก็เอ่อรู้สึกเสียดายเพราะว่าไม่ได้ทำคอนเทนต์ตอนที่มาครั้งแรก เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดช่องนะฮะ ช่องที่เปิดที่สามเดือนนะ As this channel had just been open for three months, but I went here six months ago นะฮะก็เลยตั้งใจว่าคราวนี้ถ้าได้มาก็โอเคเลย This is the right time to do it as wish นะฮะตามที่ผมได้คาดหวังไว้ as I expected นะฮะพูดผิดพูดถูกครับตอนนี้เดินเหนื่อยเหนื่อยครับอ่าดูตรงนี้นะฮะ This is a big pond สระน้ำขนาดใหญ่นะฮะบรรยากาศดีมากนะฮะ Very nice environment นะฮะนะผู้คนก็จะมารวมตัวกันตามโรงอาหารต่างๆ And that is a canteen นะฮะเป็นโรงอาหารนะฮะโอเคอ่าตอนนี้เป็น walkway นะฮะเป็น walkway เป็นทางเดินนะฮะซึ่งสูงจากพื้นมาประมาณตึกชั้นสองนะ Is it a two story building high? อ่านะฮะโอเค ก็เดี๋ยวจะไปดูรูปปั้นกัน เพราะส่วนใหญ่จะเป็น statues หรือ sculptures of realistic animals นะฮะเป็นรูปปั้นของสัตว์เสมือนจริงนะฮะเดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวมาหาคำศัพท์กัน โอเค I'll show you what we shall see.
มุมนี้นะฮะเป็นมุมรูปปั้นของมดนะฮะถ้ามองไกลๆดูไม่ออกว่าคืออะไรนะถ้าเข้าใกล้ๆจะเห็นนะฮะ When you get closer, you see they are the the sculpture of ants นะ in yellow and orange นะที่เป็นสีเหลืองกับสีส้มตรงนี้นะฮะตรงตรงมุมนี้นะฮะ and also the green one standing right here นะ and the blue one over there นะเป็นรูปปั้นของมดหมดเลยนะ These are huge ants นะมดขนาดใหญ่ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ศิลปะงานในที่นี้นะฮะจะเป็นรูปปั้นหมดเลยนะฮะเป็นรูปปั้นของสัตว์ต่างๆนะฮะอ่าโคอาลานะหมีโคอาลานะโคอาลา so cute นะฮะน่ารักมากเลยเนี่ยตรงนี้เป็นอาณาจักรของโคอาลาเลยนะฮะ This is the empire of of koalas นะฮะอ่าไปเรื่อยนะฮะผมก็จะบันทึกเอาไว้สัตว์ต่างๆนะเท่าที่ทำได้นะเพราะมีเยอะมากมายมหาศาลนะคงไม่หมดนะฮะพยายามหาสัตว์แปลกๆที่มีชื่อแปลกมาให้ดูนะฮะอ่าโอเคอ่า This is the park of ostrich นะฮะ ostrich ก็คือนกกระจอกเทศนะฮะโอเคนะฮะตรงนี้เป็นส่วนของนกกระจอกเทศนะฮะ ostrich นะฮะอ่าโอเค The garden is full of ostrich sculpture นะฮะจริงๆผมใช้คำว่า sculpture หรือ statue ก็ได้นะครับเพราะมันมีความหมายเท่ากันรูปปั้นนะฮะตรงนู้นก็เป็นเป็นหมาจิ้งจอกนะแต่ว่าอยู่ไกลเหลือเกินใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูซูมไปใกล้นะฮะอ่าโอเค ตรงนี้ก็เป็นจุดของยานยนต์ยานพาหนะอีกหนึ่งจุดนะฮะเป็นจุดที่สองนะฮะ This is another part of the automotive นะฮะ the motor vehicles นะฮะก็จะมีรถรูปร่างแปลกๆจำนวนมากมายนะฮะอ่าก็จะประมาณนี้นะฮะอ่าอ่ามีสีสันมากมายนะ The various colors right here. Okay. วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ A lot of tourists today นะฮะอ่าดูนะฮะนี่คือยานยนต์นะฮะอ่ามีทั้งรถจี๊ปมีทั้งรถอะไรที่รูปร่างแบบสะเทินน้ำสะเทินบกนะฮะอ่าอ่ามีรถที่แบบว่ารถแข่งก็มีนะ racing car นะโอเค racing car นะฮะอ่าโอเค Alright, let's go.